รีวิว iPhone 11 ในปี 2022 นะครับ น้องจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า น้องจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ สำหรับ iPhone ในมือของตี๋โดนะครับผมก็จะเป็นตัวของ iPhone 11 นะ ซึ่งในปี 2022 นี้เนี่ยตัวของ iPhone 11 นะก็ออกมาแล้วประมาณ 2 ปีนะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะว่าพี่ครับถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อ iPhone 11 ในปีนี้เนี่ยมันจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า น้องจะยังใช้ได้อีกนานไหมนะฮะรวมไปถึงว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยตี๋โดก็จะมาทำสรุปให้อีกทีหนึ่งนะฮะว่า iPhone 11 ในปี 2022 นี้เนี่ยมันจะน่าใช้อยู่หรือเปล่า น้องจะยังใช้ได้อีกนานไหมนะครับซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตี๋โดก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะเรื่องของการพรีวิวแบบคร่าวๆนะครับผมรวมไปถึงการเล่นเกมนะใน iPhone 11 เนี่ยในปี 2022 นี้เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก่อนได้นะครับผมจะได้ข้อมูลที่มันครบๆนะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมาสรุปกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับเรื่องที่หลายๆ คนน่าจะอยากรู้นะครับผมเกี่ยวกับตัวของ iPhone 11 เนี่ยตี๋โดอาจจะแบ่งเป็นประมาณ 3-4 เรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะว่ามันลื่นไหลไหมนะครับรวมไปถึงการถ่ายภาพนะเป็นยังไงกันบ้างนะในปีนี้ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมครับผมที่เป็นเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมที่คนยังเล่นอยู่นะฮะในปี 2022 นะครับรวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆนะของเจ้าตัว iPhone 11 นี้เนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันให้ในคลิปนี้เลยครับมาดูกันเรื่องของสเปคกันนิดนึงนะครับในตัวของ iPhone 11 เนี่ยตัวน้องเนี่ยจะใช้ชิปที่เป็นชิป A13 Bionic นะครับแรมของเขาเนี่ยอยู่ที่4 จิกนะอันนี้เสริมให้นิดนึงนะว่าเรื่องแรมของ Apple เนี่ยหลายๆ คนอาจจะมองว่าเออ Apple เป็นมือถือที่ราคาก็แพงนะทำไมให้แรมมาน้อยซะเหลือเกินนะเพราะว่าแรมก็ให้มาแค่2จิก3จิก4จิกอยู่ที่ประมาณนี้กันนะครับผมซึ่งอันนี้บอกไว้เลยนะว่าการใช้งานทั่วๆไปของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรมเพียงอย่างเดียวนะครับผมมันยังขึ้นอยู่กับตัวของชิปรวมไปถึงตัวของแอปที่มัน optimize มาเพื่อระบบปฏิบัติการนั้นๆดีหรือเปล่านะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเห็นได้ว่าตัวของ iPhone เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีแรมแค่ประมาณ 4 นะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเล่นแอปต่างๆ ได้แบบลื่นๆนะฮะรวมไปถึงเกมต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับ frame rate ได้สูงนะฮะรวมไปถึงเล่นเกมได้แบบ frame rate สูงๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของชิปแล้วก็เรื่องของการ optimize แอปมาช่วยด้วยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอของตัว iPhone 11 นะครับผมตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ IPS นะฮะหรือว่าชื่อของ Apple เนี่ยเขาเรียกว่า Liquid Retina ครับผมซึ่งในปี 2022 นี้นะครับผมตัวของ iPhone เนี่ยตอนนี้จะใช้หน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบ OLED ทั้งหมดแล้วนะฮะซึ่งชื่อของ Apple เนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Super Retina XDR นั่นเองครับผมว่าง่ายๆก็คือจอแบบ OLED นั่นแหละฮะหลายๆคนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามองนะฮะตัวของ iPhone 11 กับตัว iPhone ที่เป็น iPhone 13 เนี่ยจะเห็นความต่างในเรื่องของสีสันค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอแบบ IPS นะฮะสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สดใหม่นะฮะรวมไปถึงคอนทราสต์เนี่ยมันจะไม่ได้จัดเท่าตัวของ iPhone 13 นะที่เป็นรุ่นปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวของหน้าจอที่เป็น IPS LCD ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแต่ข้อเสียนะข้อดีของเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวที่เป็นหน้าจอ IPS LCD ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อย burn เท่ากับตัวที่เป็นหน้าจอ OLED นะจอ OLED เนี่ยหลายๆคนที่ใช้อยู่นะอาจจะเคยเจออาการที่เรียกว่าจอ burn นะครับผมก็คือจอมันมีภาพซ้อนภาพอะไรอย่างนี้แหละที่บางคนเนี่ยที่ใช้มือถือบางค่ายนะอาจจะเคยเจอบ่อยๆนะครับซึ่งใครอยากรู้เรื่องของหน้าจอนะที่แบบลึกๆนะครับผมตี๋โดก็ทำคลิปไว้เรียบร้อยนะตรงนี้นะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ตัวของการทัชสกรีนนั้นตัวหน้าจอใน iPhone 11 นี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ refresh rate 60 Hz นะฮะอาจจะเท่าตัวของ iPhone 13 นะครับผมอันนี้บอกไว้เลยนะว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยใช้หน้าจอที่เป็น 120 Hz เนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะว่าจอ 60 Hz กับ 120 Hz เนี่ยมันจะต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับผมบางทีเนี่ยเราเล่น iPhone 13 ที่เป็น iPhone 13 แบบรุ่นปกตินะตัวนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ 60 Hz เหมือนกันครับผมความต่างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยต่างกันเยอะนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้จอที่เป็น 120 Hz มาแล้วเนี่ยในตัวของ iPhone 13 Pro Max เนาะที่จะเป็นตัวของ Adaptive Refresh Rate นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้มาจนชินแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมา เรียกว่าสัมผัสตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยมันจะเห็นความต่างค่อนข้างชัดนะอาจจะมีอาการที่รู้สึกว่ามันจะขัดใจนิดนึงอะว่าแบบมันหน่วงๆหรือเปล่านะทั้งๆที่มันก็ไม่ได้หน่วงนะ เพียงแต่ว่าตาเราเนี่ยมันเห็นตัว refresh rate 120 Hz มาจนชินแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าไม่ติดเรื่องของการสัมผัสนะโอ้เดี๋ยวขอเช็ดหน้าจอแป๊บหนึ่ง เรียกว่าการทัชนี้เนี่ยถ้าไม่ติดว่าเรื่องที่เป็น 60 Hz นะครับผมตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าการทัชการเล่นโซเชียลการไถฟีดอย่างนี้ดีกว่ามันยังลื่นอยู่นะครับผมยังค่อนข้างลื่นมากนะฮะแล้วก็ได้สัมผัสแบบ iPhone ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังลื่นแบบนี้ไปอีกนานไหมอันนี้ตี๋โดบอกไว้เลยนะว่ามันจะยังลื่นแบบนี้ไปอีกพักใหญ่ๆเลยครับผมน่าจะใช้เวลาอีกนานอยู่ 2-3 ปีก็น่าจะไหวสบายๆนะครับด้วยความที่ตัวชิปเขาเนี่ยเป็นชิปแบบ A13 Bionic เนาะอย่างที่ได้บอกไปนะการเล่นการสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะแล้วก็ด้วยความที่เป็น iPhone นะครับผมหลายๆคนน่าจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วเวลาถ่าย Story IG อะไรเงี้ยถ้าคนที่เคยใช้ Android มานะจะเห็นว่าการใช้ Android ถ่าย Story IG เนี่ยมันจะกระตุก นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของแอป IG นะแต่ว่าด้วยความที่เป็น iPhone นี้เนี่ยเวลาเราถ่าย Story IG นะครับผมมันไม่มีอาการกระตุกให้เราเห็นเลยนะแล้วก็ตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยก็ไม่ได้กระตุกให้เราเห็นเหมือนกันครับซึ่งโอเคการใช้งานคร่าวๆเนี่ยถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆกว่านี้นะครับผมสามารถไปกดดูได้นะที่คลิปก่อนหน้านะครับผมตี๋โดได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วน่าจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวๆนี้แหละนะกดจิ้มไปได้เลยนะครับแต่ก็มาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะรวมไปถึงตัวน้องเนี่ยยังรองรับตัวของ iOS 16 นะฮะก็สามารถอัพ OS ต่อได้อีกยาวๆสบายใจหายห่วงแน่นอนครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมซึ่งตี๋โดก็ได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะแต่ก็มาสรุปกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยยังสามารถเล่นเกมที่เป็นเกมในปี 2022 นี้ได้แบบลื่นๆสบายๆหายห่วงนะครับแต่ว่าเรื่องของแบตเตอรี่นี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเปิด 4G แล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ยตัวนี้อาจจะกินแบตสักนิดนึงนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยตี๋โดก็ได้ทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าถ้าสมมติว่าเราต่อ Wi-Fi เนาะแล้วก็เล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Apex Legends หรือว่าจะเป็น ROV นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะกินแบตอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตลดไปประมาณ 10% นะฮะก็คือเล่นชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแบตลดไปประมาณ 20% นะครับอันนี้คือต่อ Wi-Fi เล่นนะแล้วก็การตั้งค่าของเกมเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าแบบปกติเลยไม่ได้ไปเซตอะไรเพิ่มเติมใครอยากดูเรื่องของการเล่นเกมแบบเต็มๆเนี่ยก็ไปกดดูได้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับต่อไปก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองครับผมสำหรับตัวของ iPhone 11 นะกล้องหน้าของเขาเนี่ยก็จะมาแบบ 12 ล้านนะฮะเป็นปกติของ iPhone นะครับผมส่วนกล้องหลังนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 เลนด้วยกันนะจะเป็นเลน Ultra Wide แล้วก็เลน Wide นะครับผมความละเอียดของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 12 ล้านเหมือนกันเลยครับแล้วก็ตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยจะไม่มีเลนที่เรียกว่าเลน telephoto นะครับผมจะยังไม่มีใน iPhone 11 ตัวนี้นะซึ่งการถ่ายภาพนะเดี๋ยวตี๋โดจะเอาลองเทียบกับตัวที่เป็นเรียกว่าตัวท็อปที่สุดของตระกูล iPhone ในปี 2022 ตอนนี้นะครับซึ่งก็คือ iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะฮะว่าการถ่ายภาพเทียบกับตัวระดับสุดของปีนี้แล้วเนี่ยเทียบกับตัวของ iPhone 11 ที่เป็นตัวประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะเผื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะว่าระดับสุดของ iPhone ในปีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไหนแล้วก็ตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยมันถ่ายได้ประมาณไหนนะครับผมเป็นความละเอียดภาพที่เราเนี่ยพอจะรับได้หรือเปล่านะครับผมก็ลองไปดูกันเลยนะ โอเค แล้วก็มาดูเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะ ซึ่งถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกันครับผมในส่วนของ iPhone นะว่าการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะค่อนข้างออกมาสวยออกมาดูดีนะครับผม ซึ่งการถ่ายวิดีโอของตัว iPhone 11 นี้เนี่ยก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 4K นะครับผม frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 60 frame rate นะฮะก็ลองไปถ่ายกันดูนะ เทียบกับตัว 13 Pro Max เหมือนกันนะครับผมว่า คุณภาพของภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ไปดูภาพกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบตัวของโทนภาพแบบ iPhone 11 นะหรือว่าโทนภาพแบบ iPhone 13 Pro Max นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกตี๋โดกันหน่อยนะว่า เห็นความต่างของมันเนี่ยได้ชัดเยอะไหมนะครับผมบอกเลยนะว่าภาพที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นภาพที่จบหลังกล้องเลยนะเราไม่ได้เอามาแต่งในคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับใครชอบอะไรแบบไหนเนี่ยก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข้อจำกัดของเจ้าตัว iPhone 11 กันดีกว่านะครับผมแน่นอนฮะว่าด้วยความที่ตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยเป็นรุ่นของ 2 ปีที่แล้วนะหลายๆอย่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวของ iPhone 11 เนี่ยจะได้ไปต่อนะแต่มันก็มีการจำกัดฟีเจอร์บางอย่างนะครับผมที่น้องเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกครับผมตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยจะไม่สามารถสแกน Face ID ผ่านแมสได้นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะว่าสำหรับคนที่ใส่แมสตลอดเวลาแบบบ้านเรานะตอนนี้เนี่ยก็คือทุกๆคนเนี่ยยังใส่แมสกันอยู่นะครับผมการสแกน Face ID ตรงนี้เนี่ยอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับผมตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยไม่ได้รองรับฟีเจอร์นี้นะถึงแม้ว่าตัวน้องเนี่ยจะได้ไปต่อ iOS 16 ก็ตามนะครับแล้วก็ไม่แน่นะว่าตัวของน้องเนี่ยอาจจะไม่รองรับนะอาจจะอันนี้อาจจะนะว่าอาจจะไม่รองรับตัวของการสแกน Face ID แบบแนวนอนนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มีมาใน iOS 16 นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมความแตกต่างที่จะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนั่นก็คือว่าตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะที่ได้ดีไซน์ที่เป็นขอบมนๆนะครับหลายคนเนี่ยที่ชอบดีไซน์ที่เป็นเหลี่ยมๆแบบตัวของ iPhone 13 นี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยชอบแบบที่เป็นมนๆนะฮะแบบตัวของ iPhone 11 นะเนี่ยนะฮะการจับถือมันจะค่อนข้างให้ feeling ให้แบบสัมผัสที่มันต่างกันพอสมควรนะในเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่ใส่เคสนะครับผมแต่ว่าอันนี้ตามตรงเลยไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วหลายๆคนก็น่าจะเอาไปใส่เคสกันนะฮะตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างกันสักเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อว่าบางคนชอบแบบมนๆนะหรือว่าบางคนชอบแบบเหลี่ยมๆนะครับก็ชอบแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็รวมไปถึงนะตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยจะไม่ได้รองรับการใช้งาน 5G นะครับผมตัวของน้องเนี่ยจะรองรับแค่ 4G เท่านั้นนะครับซึ่งตรงๆนะ 5G ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่รุ่นของ iPhone 13 นี้เนี่ยมันก็เรียกว่าไม่สามารถเปิดได้ทั้งวันนะอย่างเช่นตัวของตระกูล iPhone 12 นี้เนี่ยที่หลายๆคนน่าจะเจอนะครับผมนั่นก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะมี 5G มาเนี่ยแต่ว่า 5G นี้เนี่ยไม่สามารถเปิดได้ทั้งวันนะเวลาที่เราเปิด 5G ใน iPhone 12 นะมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าแบตไหลนะครับผมใครที่เคยเจอปัญหานี้นะลองคอมเมนต์มาบอกตี๋โดกันหน่อยนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยความแรงความเร็วของตัว 4G นี้เนี่ยมันก็ยังแรงแบบเหลือๆอยู่นะครับผมในตัวของ iPhone 11 นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ตี๋โดได้บอกไปนะครับผมนั่นก็คือว่าตัวของ iPhone 11 นี้เนี่ยจะใช้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับสีสันอะไรต่างๆนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้คมชัดแบบสีสันจัดจ้านเท่ากับตัวรุ่นใหม่ๆอย่างตัวของ iPhone 12 รวมไปถึง iPhone 13 นะฮะนี่ต้องแจ้งไว้เลยนะครับแต่เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัว iPhone 11 นะครับผมสามารถซื้อมาใช้ในปี 2022 นี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ามันจะยังคุ้มค่าอยู่ไหมนะลองคอมเมนต์มาบอกต่อคนอื่นๆกันได้นะครับผมโดยส่วนตัวนะสำหรับตี๋โดเนี่ยคิดว่าด้วยราคาที่มันลดลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ยังคุ้มค่าอยู่นะที่จะหาซื้อมาใช้นะครับผมถ้าสมมติว่า ใครหาราคามือหนึ่งที่มันได้แบบดีๆนะ อันนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าก็ยังเอามาใช้ได้อีกนานๆนะครับผมตัวน้องเนี่ยยังจะรองรับ iOS ต่อไปอีกหลายๆ รุ่นแน่นอนครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปบอกต่อๆเพื่อนๆกันด้วยนะเผื่อว่ามีใครเนี่ยที่กำลังมองหาตัวของ iPhone 11 อยู่นะครับจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะว่าซื้อมาใช้ในปี 2022 นี้เนี่ยกลางปีแล้วเนี่ยมันจะยังคุ้มค่าอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ